ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับข้อมูลใน patch สองจุดสอง ที่กำลังจะเข้ากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะเป็นคิวของตัวละคร Boothill ตัวละครจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของ Serve Test Beta นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเข้าจริงมันอาจจะมีการปรับนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วนะครับผม โอเคตัวของ Boothill นะครับผมเป็น part ล่าสังหารเป็นธาตุกายภาพ จุดเด่นของ Boothill ก็คือการโจมตี monster เป้าเดี่ยวนั่นเองนะครับ skill ของ Boothill เนี่ยทำงานอย่างนี้ครับผม การโจมตีปกติเนี่ยบอกว่าจะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Attack Boothill ครับผม อ่าแล้วทีนี้นะครับ การโจมตีของ Boothill เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาฟังเรื่อง skill ต่อสู้ของ Boothill กันก่อนครับ skill ต่อสู้ของ Boothill บอกว่าจะทำให้ศัตรูเป้าหมายและตัวของ Boothill เนี่ยเข้าสู่สถานะ Stand Off นะครับผม และการโจมตีปกติของ Boothill ครับผมจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีแบบเสริมพลังนะครับ และจะไม่สามารถใช้ skill ต่อสู้อันนี้ได้ครับเป็นเวลา สอง turn นะครับ แล้วก็จำนวน turn เนี่ยจะลดลงก็ต่อเมื่อเข้าสู่ turn ของ Boothill นั่นเอง และศัตรูเป้าหมายเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และรวมถึงตัวของ Boothill ด้วย แต่ Boothill เนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็หลังจากที่กำจัดศัตรูเป้าหมายหรือทำลายจุดอ่อนได้นะครับผม Boothill เนี่ยจะได้รับ Pocket Trick Shot นะครับหนึ่งชั้นขึ้นมานะครับพร้อมกับยกเลิกสถานะ Stand Off ครับผม และ skill ต่อสู้อันนี้จะไม่สามารถฟื้นฟูพลังงานได้นะครับผม skill ต่อสู้นี้เนี่ยกดแล้วนะครับมันจะกลายเป็น buff แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้การโจมตีแบบเสริมพลังนะครับ เท่ากับว่า skill ต่อสู้นี้เนี่ยกดแล้วจะไม่จบ turn ทีนี้เรามาดูการโจมตีปกติแบบเสริมพลังกันนะครับ การโจมตีปกติแบบเสริมพลังบอกว่าจะสร้าง damage กายภาพเนี่ย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack Boothill ครับผม แก่ศัตรูหนึ่งตัว การโจมตีปกติแบบเสริมพลังเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูแต้มต่อสู้ได้นะครับ และจะเลือกโจมตีศัตรูที่มีเป้าหมาย stand off เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ต่อสู้ของคุณเนี่ยกดใส่ monster ตัวไหนนะครับเลือกให้ดีนะครับผม เพราะว่ามันยิงตัวอื่นไม่ได้นะ มันต้องยิงตัวที่มีสถานะ stand off เท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูที่ท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายของ Boothill บอกว่ามอบจุดอ่อนกายภาพครับให้กับศัตรูเป้าหมายเลยคงอยู่สอง turn นะครับมันใช้คำว่ามอบเลยแสดงว่าติดแน่นอนนะครับ แล้วก็จะสร้าง damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack Boothill ครับผมเป็น damage กายภาพนะครับและจะหน่วง action ของศัตรูเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาต่อกันที่พรสวรรค์ครับผมพรสวรรค์บอกว่าจะเพิ่ม damage ลดความต้านทาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับการโจมตีปกติแบบเสริมพลัง ตามจำนวนของ Pocket Trick Shot สูงสุด สาม ชั้น หากเป้าหมายโดนทำลายจุดอ่อน ในระหว่างที่ทำการโจมตีปกติแบบเสริมพลังครับผม จะสร้าง damage ทำลายล้างแก่เป้าหมายนะครับ เพิ่มขึ้นตามจำนวนชั้นของ Pocket นะครับ ถ้ามี หนึ่ง ชั้นจะเพิ่ม เจ็ดสิบ ถ้ามี สอง ชั้นจะเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ถ้ามี สาม ชั้นจะเพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ทำลายล้างของ Boothill เองนะครับผม แล้วก็ค่าความทนทานสูงสุดที่ถูกนำมาคำนวณในครั้งนี้ครับ จะไม่เกินคูณ สิบหก เท่าของค่าพื้นฐาน damage ลดความทนทานครับผม หลังจากที่ชนะการต่อสู้ครับ Boothill เนี่ย จะสามารถเก็บ Pocket Trick Shot ครับผมเพื่อไปใช้ครั้งต่อไปได้นะครับ พรสวรรค์เนี่ยเอาจริงๆแล้วแอดยังไม่ค่อยเข้าใจรูปแบบ ของ skill มันเท่าไหร่ แต่หลักๆแล้วก็คือมันเหมือนจะลดต้านทานให้นะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage ให้ตาม Pocket Trick Shot ถ้าถามว่า Pocket Trick Shot เนี่ย มาเก็บได้จากไหนนะครับ Pocket Trick Shot เนี่ยมันจะเก็บได้จาก อ่า skill ต่อสู้นะครับ ก็คือหลังจากที่เป้าหมายถูกกำจัดหรือว่าถูกทำลายจุดอ่อนครับผมจะได้รับ Pocket Trick Shot เนี่ยหนึ่งชั้นเนี่ยอันนี้ skill ต่อสู้สามารถสร้างให้ได้นะครับก็คือคุณต้องกด skill ต่อสู้ก่อน แล้วใช้การโจมตีปกติแบบเสริมพลังเพื่อเก็บ Pocket Trick Shot นั่นเอง นี่แอดอธิบายเพิ่มไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวของเทคนิคครับบอกว่าหลังจากใช้เทคนิคครับผมเมื่อใช้ skill ต่อสู้ของตัวละครนี้ครั้งแรกครับผมจะมอบจุดอ่อนกายภาพครับผมให้กับศัตรูเป้าหมายครับคงอยู่สอง turn ทีนี้ครับผมเราจะมาดูที่เลื่อนขั้นกันของ Boothill กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นกัน เลื่อนขั้นที่สองเนี่ยมันมันบอกว่า Boothill เนี่ยจะเพิ่มอัตรา cri และ cri damage ครับตามจำนวน break effect ที่ Boothill มีครับผมคิดเป็น สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่ง cri rate เนี่ยจะได้สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน cri damage เนี่ยจะได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลื่อนขั้นระดับที่สี่ครับผมจะลด damage ที่ได้รับนะครับจากศัตรูที่ไม่ได้ติดสถานะ stand off ครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลื่อนขั้นที่หกนะครับผมเลื่อนขั้นที่หกเนี่ยบอกว่าเมื่อได้รับ Pocket Trick Shot ครับผมจากพรสวรรค์ จะฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วยครับ เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อสะสม Pocket Trick Shot ที่เกินจำนวนสูงสุดไปแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้เรามาดูที่ Light Cone ประจำตัวกันบ้างนะครับ Light Cone ประจำตัวบอกว่าจะเพิ่ม break effect ครับให้กับผู้สวมใส่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวของ Boothill เนี่ย เป็นคนทำ damage ทำลายล้างหรือก็คือเบรกเกาะทุกคน มันจะไม่สนใจพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่า break effect เนี่ยหรือว่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างของ Boothill เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ ความเร็วของ Boothill เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูที่ Eidolon กันบ้างนะครับผม Eidolon หนึ่งบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับจะได้รับ Pocket Trick Shot หนึ่ง stack ทันทีครับผม ซึ่งจะทำให้ Boothill เนี่ยสร้างความเสียหาย โดยที่ไม่สนใจ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันศัตรูเป้าหมายด้วยนะครับ แล้วก็ อี สอง บอกว่าเมื่อได้รับ Pocket Trick Shot ครับผมจาก Talent นะครับจะฟื้นฟูแต้มต่อสู้ครับหนึ่งแต้มครับผมและจะเพิ่ม Break Effect ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn Eidolon สี่ครับผมบอกว่าเมื่อศัตรูเป้าหมายอยู่ในสถานะ Stand Off ถูกโจมตีโดย Boothill ครับความเสียหายที่ได้รับครับผมจะเพิ่มขึ้นครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อ Boothill ถูกโจมตีโดยเป้าหมายที่อยู่ในผลของ Stand Off นะครับผมจะได้รับ damage ลดลงนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะทำให้ Boothill ถึกขึ้นเนาะเพราะว่าปกติแล้วสถานะ Stand Off เนี่ยตัวของ Boothill อ่ะมันจะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับอ่าแล้วก็ Eidolon หกครับเมื่อ Boothill ทำการเบรกจะสร้าง damage break effect เนี่ยเพิ่มเติมนะครับเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ดั้งเดิม และกระจาย damage ครับไปยังเป้าหมายที่อยู่ติดกันด้วยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ดั้งเดิมนะครับนี่คือ Eidolon หกนะครับผมตัวของ Boothill เนี่ยจากที่เราฟังมาตะกี้นะครับผมตัวของ Boothill เนี่ยจะเน้นการโจมตีปกติแบบเสริมพลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดคาดการณ์ว่าน่าใช้เซตคาร์บอยได้นะครับแล้วก็ใช้เป็นเซตของโลกเจ็ดได้แต่ตัวของ Boothill เนี่ยสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทำลายล้างนะครับไปเป็น crit rate และ crit damage ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวของ Light Cone ประจำตัวนะครับมันแจกเอฟเฟกต์ทำลายล้างค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆอ่ะเท่าที่แอดมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประจำตัวหรือว่า Eidolon หนึ่งเนี่ยแอดคิดว่ามันมันมันน่าจะดีทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของ stat แอดยังมองว่าควรจะเปิดประจำตัวก่อนครับเพราะว่ามันได้เอฟเฟกต์ทำลายล้างมาเลยแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดว่าแอดแปลไม่ผิดนะครับในตรงเลื่อนขั้นที่สองเนี่ยเอ่อมันใช้เอฟเฟกต์ทำลายล้างแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่ว่าตัวของ Light Cone ประจำตัวเนี่ยแจกมาถึง หกสิบ เปอร์นะครับก็เท่ากับว่าคุณใส่ Light Cone ประจำตัวอันเดียวเนี่ยคุณได้ critical rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รู้แปลผิดไหมนะเดี๋ยวรอเข้าจริงหรือว่าใครที่ลองไปแปลดูแล้วถ้าเกิดว่าแอดผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับเดี๋ยวแอดปักหมุดไว้ให้มันก็จะทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพเลยโดยที่คุณไม่ต้องทำ break effect เพิ่มนะครับอ่ะอันนี้มันก็ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งเวลาที่สายกายภาพอะครับมันเบรกอะมันจะคิดตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูด้วยนะครับไอ้ break effect เนี่ยไปยิงบอสเนี่ยรับรองเลยว่าแรงแน่ๆนะครับเพราะนั้นตัวของ Boothill เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ล้มบอสเก่งเหมือนกับตัวล่าสังหารปกตินะครับส่วนใหญ่แล้วตัวล่าสังหารปกติเนี่ยก็คือจะเป็นจุดเด่นในการล้มบอสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของตัวล่าสังหารเลยก็คือไม่มี skill หมู่ในการต่อสู้นั่นเองนะอันนี้คุณตัดสินใจให้ดีนะสำหรับตัวของ Boothill นะว่าจะเปิดอะไรอะไรประมาณนี้นะผมโอเคครับผมก็ วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้มากเลยครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail ครับไปเติมมาได้เลยที่ตุ่นมาพอยนะครับผมฝากสปอนเซอร์เราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ ไอ ดีดองโลราคาถูกๆนะครับก็ฝากตูมตามช็อปของเราด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายทุกคน